สวัสดีค่ะ พบกับเขยอุดรคนชัยภูมินะคะ สิพามาเบิงมันเน่าค่ะ มันถืกฝน คล้องมันก็บ่เหลือ พันน้องแบมนะคะนี่ ประมาณสี่เดือนค่ะ เน่าใกล้สิเบิดแล้วค่ะ ฝนปีนี้ดีค่ะ คล้องมันก็เบิด ฝนมันดี น้ำไหลเซาะค่ะ ลองดูค่ะ ซุ่มมะเนาวกะมีแต่ซุ่มเน่ากะ หลายคือกัน แต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ค่ะ เพราะมันมันยังหัวหน่อยอยู่ พันน้องแบมเด้อค่ะ สี่เดือน เริ่มเน่าแล้วค่ะนี่ สามเดือนกว่านี่แหละ ตายแล้วก็มี หัวมันเน่า ฝนมันดีค่ะ ปีนี้ร่องมันบ่เหลือเลย ร่องมัน แปรเบิด อยู่อุดรเด้อค่ะ ฝนดีปีนี้ ดีแต่ว่าน้ำบ่ท่วมคือจังหวัดอื่นเพิ่น แต่ก็ได้ผลกระทบ มันเน่าเบิด ราคามันก็พุ่ง มองใดที่มันบ่เน่ามันก็งาม แต่บางใดที่มันเน่ามันก็ ตาย มึงสิพาไปเบิ่งหม่องมันเน่าค่ะ ได้รับผลกระทบกันเบิด มึงดูค่ะ คลองมันบ่เหลือเลย พี่น้องเอ้ย มันหาไรสิยังพอสามไรบ่ มึงดูค่ะ ตายลงซุมื้อ ฝนก็เพิ่งสิบ่ตกมาได้ สี่หามื้อนี่ล่ะค่ะ แต่ก่อนนี่ตกนำนำนำ ค่ะมันหาไร เน่าไปแล้วประมาณ สองไร่ค่ะ เหลืออยู่นี่กะ นี่ล่ะค่ะ เหลืออยู่นี่ก็จักสิจังใดเพราะคลองมันมันบ่เหลือแล้ว คลองมันหมดแล้ว ผลกระทบ ฝนดีก็เป็นจังหนึ่งฝนแรงก็เป็นจังหนึ่งนะคะพี่น้อง ค่ะ ลองดูค่ะ ซุมมันเน่า เป็นตาเสียดายคัก เฮ็ดหยังก็บ่ได้ คันสิขุดไปขายก็หัวก็บ่มีค่ะ หัวก็เบิด เน่าเบิดแล้ว เน่าเบิด คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากติดตามเขยอุดรคนชัยภูมิแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดไลค์ให้แหน่เด้อค่ะ ให้เป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ